One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุสุคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าชมหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ทักทายวันหยุดเสาร์อาทิตย์เติมพลังกายจิตกันให้เต็มที่ค่อยสู้งานสู้การกันอาทิตย์ต่อไปนะคะ ช่วงนี้ฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์อากาศดีค่ะเช้านี้ตอนนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ สิบหก องศาได้นะคะ ถ้าเลยเที่ยงไปก็อาจจะถึง ยี่สิบ กว่าองศาค่ะ ลุ้นกันไปกับดินฟ้าอากาศกับแสงแดดนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เห็นธรรมชาติสวยๆเรื่อยๆนะคะสำหรับในช่องของโตโต้เองดอกไม้งามๆเอ่ย ธรรมชาติเมืองหนาวช่วงนี้ช่วงฤดูใบไม้ผลิจะไปหาฤดูร้อนนะคะ ก็ถือว่าเป็นอากาศสบายๆวันนี้ก็เสร็จงานบ้านงานอะไรเสร็จแล้วสักครู่ก็จะพาพ่อใหญ่ไปปั่นจักรยานอีกแล้วค่ะ จะปั่นไปเมืองใกล้ๆกันนี่เองห่างราวๆสิบห้ากิโลเมตรได้นะคะ ไปกลับก็สามสิบกว่าแล้ววันนี้ค่ะ ก็จะแวะลายทางด้วยชมธรรมชาติงามๆด้วย มีอะไรสวยก็จะมาถ่าย เป็นคลิปฝากทุกคนในช่องของตัวตัวเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะทางบ้านเราก็ฝนฟ้าถล่มทลายกันเลยทีเดียวตั้งแต่เหนือจะหลด ใต้ก็ว่าได้นะคะสำหรับช่วงนี้อากาศร้อนๆก็คงจะ ทุเลาเบาบางไปนะคะผ่อนคลายไปถามแม่อยู่ค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาก็โทรคุยกับคุณแม่แม่ก็บอกว่าเมื่อวานฝนตกทั้งลม สนั่นหวั่นไหวนะคะถ้ามาแต่ฝนก็ดีไปนะคะแต่ช่วงนี้ก็ฝนฟ้าใหม่แล้วก็ พายุฤดูร้อนก็พากัน ระมัดระวังตัวด้วยนะคะช่วงฝนฟ้าคะนองหรือว่าลมแรงอะไรแรงก็หาที่หลบกันอย่างปลอดภัยแล้วกันนะคะ คนที่อยู่แดนไกลได้ยินข่าวนู้นข่าวนี้ก็มีแต่ส่งใจไปเท่านั้นค่ะติดตามแต่ข่าวนะคะแต่เช้ามาอะไรมาหลังจากทำอะไรเสร็จโตโต้ก็จะไล่ไปตั้งแต่ดูหนังฟังเพลงไปเบาๆก่อนนะคะแล้วค่อยไปใส่ข่าวหนักๆก็ว่ากันไปข่าวทางบ้านเรา ก็หลากหลายข่าวนะคะที่ กระทบกระเทือนจิตใจก็ว่าได้นะคะอย่างข่าวพระอย่างนี้พระสงฆ์องค์เจ้าก็ ไม่เว้นแต่ละวันพระก็ไม่ใช่พระพุทธรูปนะคะก็เป็นปุถุชนคนเหมือนเรานี่แหละค่ะมีกิเลสตัณหาละกิเลสยังไม่ได้ก็ไปบวชไปอะไรนะคะเห็นข่าวเมาสุราบ้าง มีอะไรกับสีกงสีกาบ้างเยอะมากนะคะการจะเชื่อจะนับถืออะไรดู ใครหรือว่าศรัทธาใครก็ดูดีๆแล้วกันนะคะการทำบุญสุนทานไม่ได้ว่ากันนะคะเรื่องความเชื่อเป็น เรื่องส่วนบุคคลนะคะแต่อย่าให้โดนหลอกโดนโกงโดน หว่านล้อมอะไรต่างๆที่ไม่ดีแล้วกันค่ะเสียหายขึ้นมาเงินทองเรากว่าจะหาได้นะคะบางคนโดนโกงโดน เสียไปเพราะความเชื่อใจเพราะความไว้ใจต่างๆนานาร้อยแปดพันอย่างกลโกงของคนทุกวันนี้นะคะ อย่างข่าวคนนั้นเลิกลาคนนี้เลิกลากับคนนี้ข่าวสาดน้ำโกรธกัน โกรธเคืองกันอะไรกันอู้สารพัดนะคะทางบ้านเรานะคะ การใช้ชีวิตคู่นะคะจะพูดให้ฟังนิดนึงเหมือนตัวตัวเองไม่ใช่ว่าไม่เคยคบกับคนไทยนะคะสมัยก่อนก็มีแฟนคนไทยอยู่แต่ตอนนั้นเราก็ยังเด็กอยู่ก็ว่าได้ตอนนั้นก็ยี่สิบ อยู่ด้วยกันมาจนยี่สิบห้ายี่สิบหกไปไปมา แต่เราก็ไม่ได้เสียดายเวลานะครับเพราะว่าตอนนั้นเราก็รักเขาแล้วกันแต่ที่ผ่านมานะตอนนั้นเรามานึกขึ้นได้แล้วอุ้ย เรื่องราวต่างๆตามข่าวต่างๆที่ผู้หญิงคนหนึ่งเลิกลากับแฟนแฟนสาดน้ำกรดหรือว่า ตบตีด่าทอเสียหายกันสิ่งที่ผ่านมากับชีวิตเราเราก็เจอบ้างเหมือนกันตอนที่เขาขึ้นเสียงใส่เราด่าเราสารพัดบางครั้ง เราทนเพราะอะไรคะเพราะคำว่ารักเขาเพราะเราคิดว่าเนี่ยบางครั้งความรักมันทำให้เราตาบอดหรือว่าสมองปิดก็ว่าได้นะครับเราคิดแต่ว่าอุ้ยถ้าผ่านไปจากไอ้คนนี้คนนี้มันอย่างนี้อย่างนั้นเราเป็นหลงอยู่ในภวังค์นะคะก็ถือว่าเสียเวลาพอสมควรก็ว่าได้พอเราหลุดพ้นออกตรงนั้นไปแล้วคนที่รอเราอยู่แล้วโลกใบนี้มันเปิดกว้างมากแล้วคนที่รอที่รักเราจริงๆมันมีอีกเยอะนะครับเป็นล้านๆคนที่รอเราอยู่ กว่าเราจะหลุดออกมาได้นะคะแต่ที่พูดก็คือว่าอยากให้ทุกคนนะคะ คิดตามแล้วกันนะคะถ้าใช้ชีวิตอยู่กับใครคบกับใครเป็นฟงเป็นแฟนตัดสินใจเป็นแฟนกับใครถ้ามีการขึ้นเสียงด่าทอใช้อารมณ์รุนแรงก้าวร้าวใส่เรานะคะครั้งสองครั้งถ้าพอถอยได้ก็ถอยเถอะค่ะเพราะว่าคนน่ะ นิสัยมันเปลี่ยนได้แต่สันดานมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกค่ะตอนที่โตโต้ทะเลาะกับแฟนคนไทยแต่ก่อนเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นมา ก็รับปากว่าจะดีขึ้นแบบนี้แบบนั้นสุดท้ายก็เลิกลากันอยู่ดีเราก็เลยว่าโอ้เสียเวลาตั้งสามสี่ปีห้าปีเป็นแบบนี้ กูออกมาแต่นานกูอาจจะได้เจอชีวิตคู่เจอคนดีๆที่รอกูอยู่ก็ได้เราก็คิดอย่างนั้นนะคะแต่ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองเรื่องพวกนี้มันก็พูดยากนะคะบางคนก็ป่อมไปแล้วลูกสองลูกสาม มันถึงเริ่มออกลายก็มีต้องอดทนเพื่อลูก อย่างน้อยมันก็ให้เงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนเพื่อได้ซื้อนมซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ให้ลูกอยู่นะยังไงเขาก็เป็นพ่อของลูก แต่สำหรับตัวตัวเองถ้าคนเคยใช้อารมณ์รุนแรงด่าทอหรือตบตีลงไม้ลงมือกับเราถอยออกมาเถอะค่ะสันดานคนยังไงสักวันมันก็เป็นยิ่งอยู่กันนานไปมันก็จะเห็นเราเป็นของตายขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนข้าวใหม่ปลามัน ใหม่ๆมันก็อาจจะดีแต่นะถ้ามันได้เริ่มขึ้นเสียงลงไม้ลงมือมันก็อ้างว่าเราเธอสวยฉันหวงเธอหึงเธอแบบนู้นแบบนี้แต่ที่ไหนได้พอนานไปนานไป มันก็กลับมาเหมือนเดิมอีกมันก็จะร้ายกว่าเดิมอีกนะคะหลากหลายเคสที่เราดูตามข่าว เพราะความอดทนอดทนอดทนอยู่ไปอยู่มาตั้งแต่เขาเริ่มด่าทอใช้ความรุนแรงก็ไม่ถอยถอยไม่ได้พอจะถอยทีนี้ผู้ชายมันโกรธมันแค้นมันกลัวเราไปมีคนใหม่มันไม่ได้คิดว่ามันไม่ดีนะคะมันกูดีกับมันขนาดนี้ทำไมมันจะไปมีคนใหม่ถ้ามันไปไปมีคนใหม่กูทำให้มันเสียโฉมดีมั้งเอาน้ำกรดไปสาดไปราดเขาซะทำร้ายทำลายเขาซะ สารพัดนะคะเราก็ต้องถือว่าเราต้องต้องพยายามเอาตัวรอดเป็นยอดดีแล้วกันนะคะในยุคนี้สังคมสมัยนี้เพราะว่าการ ตบตีกัน ฆ่ากันทุกวันนี้มันง่ายมากนะคะยิ่งข่าวบ้านเราสารพัดเมืองนอกก็ โตโต้เองก็เป็นคนสังคมอยู่กลางเมืองนะคะบ้านอยู่กลางเมืองสำหรับเมืองนอกการทะเลาะกันตบตีกันตามกลางเมืองถนนหนทางต่างๆตามงานใหญ่ๆที่มีคนเยอะๆก็ไม่เห็นนะครับเพราะว่าผู้คนส่วนมากเขาเคารพความเป็นส่วนตัวของแต่ละคน สิทธิส่วนบุคคลที่สำคัญมากของเมืองนอกแล้วก็เขาเคารพกฎหมาย นะคะ แล้วการใช้ชีวิตของคนเมืองนอกเมืองนายิ่งฤดูหนาว ข้างนอกจะใช้ชีวิตน้อยมากนอกจากเสาร์อาทิตย์หรือว่าคืนวันศุกร์วันไหนที่คนจะไปดื่มไปสังสรรค์กัน แล้วมันสู้กับความหนาวสังคมก็เลยเป็นเหมือนตัวใครตัวมันคนส่วนมากเขาจะอยู่ในบ้าน ลุ้นกันไปแต่ฤดูร้อนอย่างนี้แหละค่ะอย่างฝั่งทาง ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์อย่างนี้ก็ยังเพราะว่ามีฤดูร้อน สองสาม เดือนบ้างอยู่นะครับเป็นบางปี นี่ก็อาจจะร้อนขึ้นมานิดนึงนี่ค่ะเริ่มได้ใส่เสื้อแบบนี้แล้วกางเกงขาสั้นนะคะวันนี้ ก็ว่าจะไปปั่นจักรยานกันอีกสักครู่เดียวนะคะมันก็เลยกลายเหมือนว่าสังคมตัวใครตัวมันจริงๆแล้วเขาไม่ได้ใช้สังคมข้างนอกมากเหมือนบ้านเราบ้านเรามันอากาศร้อนนะคะนั่งอยู่ตามหน้าบ้านบ้าง ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ทำอะไรกันบ้างสารพัดมาได้เห็นกันไปหมดนะคะมันสะดวกสบายกับดินฟ้าอากาศมากกว่าที่นี่แต่ทางบ้านเราเวลาร้อนก็ร้อนสุดๆปีนี้แล้วก็เวลาฝนก็ฝนหนักกว่าที่นี่นะคะ อย่างทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ที่จะเห็นฝนหนักจริงๆก็จะครั้งสองครั้งต่อปีที่หนักๆนะคะแต่ฝนปรอยๆหรือว่า ฝนตกทั้งวี่ทั้งวันเบาๆนี่จะเห็นบ่อยมากนะคะแต่บ้านเราบางครั้งตกทีนึงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหนักเท่ากับฮอลแลนด์ทั้งปีทั้งเดือนก็ว่าได้นะคะจะเป็นแบบนั้นซะมากกว่า นี่แหละค่ะถ้าการที่จะรักใครสักคนจะต้องไปทนตลอดเวลามันก็ยากนะคะก็ขอเตือนสติทุกคนจะลูกสามลูกสี่ลูกห้า จะยังไงก็ช่าง นะคะก็ต้องรักตัวเองเข้าไว้นะคะวันนี้มันขึ้นเสียงได้มันลงไม้ลงมือได้ มันก็ไม่ หยุดหรอกค่ะสันดานคนมันก็จะเก็บตรงนั้นอีกสักครั้งนะคะอย่าให้รอจนถึงเราต้องอาการสาหัสหรือว่าล้มหายตายจากเลยนะคะชีวิตเราเรารักตัวเองถ้ายิ่งไงอย่างหลานสาวโตโต้ยังหนุ่มยังสาวอยู่นะคะอายุยังไม่ถึงสามสิบอย่างนี้โตโต้ก็จะบอกตลอดนะถ้าหล่อนจะคบคนใหม่นะ คนนี้ต้องอ่านเกมเขาดูนี่ถ้าเขาพูดจาไม่ดีหรือว่าขึ้นเสียงหรือว่ามีการดื่มสุราเมาเรื่อยๆนี่ถอยออกมาเอาชีวิตตัวเองออกมานะถึงจะมีลูกหนึ่งลูกไหนก็ช่าง นะคะมันก็จะพาเราไป อะไรนะคะเราก็จะไปจมกับกองทุกข์ไปนะครับเพราะว่าโลกใบนี้นะคะโตโต้จะบอกหลานทุกคนนะโลกใบนี้มีคนหลายล้านคนนะคะสมมติว่าคนนี้ไม่ใช่คู่ครองคู่ชีวิตเราจริงๆเราก็อย่าไปเสียเวลานมนานนะคะ ถ้าเราเสียไปมันก็จะเสียเวลาไปโอกาสที่จะเจออะไรดีๆข้างนอกมันก็จะน้อยเข้าไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าวันเวลาแต่ละวันมันผ่านไปเร็วมากนะคะ ทางนี้ก็เหมือนกันอย่างตัวตัวเองนะคะหลังจากเคย มีแฟนคนทงคนไทยมันก็สอนชีวิตเราเป็นประสบการณ์นะคะอย่างมาอยู่กับต่างชาตินะคะกว่าจะมาถึงแฟนคนนี้ก็ไม่ได้ว่าตัวเองมีแฟนเฉพาะคนเดียวนะคะเราไม่สวยนะคะแต่เราก็เลือกบ้างนะคะหลังจากหลุดจากคนไทยมาเราก็มีสิทธิ์เลือกต้องพยายามทำตัวให้ตัวเองเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกไม่ใช่ว่า มีแต่ให้เขามาเลือกตัวเองมันไม่ใช่นะคะเราก็มีสิทธิ์เลือกเราก็สวยในแบบของเราใครว่าเราไม่สวยเราก็ต้องบอกตัวเองว่าเราสวยนะคะยิ่งเราโสดนะคะเราก็ต้องพยายามทำตัวให้ดูดีมีราคานะคะจะออกไปไหน จะใกล้จะไกลก็แต่งตัวให้ดูดีเข้าไว้บางคนหนังหน้าอาจไม่ได้หนังหน้าไม่สวยแต่การแต่งตัวบุคลิก character เอ่ยอะไรเอ่ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้มันก็หลากหลายอย่างเพราะแต่ละคนความสวยความ เด่นมันแตกต่างกันไปนะคะคนนู้นก็สวยแบบนั้นคนนั้นก็สวยแบบนี้มันก็จะไปคนละแบบกัน นี่แหละค่ะหันมารักตัวเองหันมาดูแลตัวเองอย่าไป อดทนกับ สิ่งไม่ดีสิ่งที่ไม่ควรทนนะคะรู้อยู่ค่ะว่ารักเขานะคะแต่เราก็ต้องรักตัวเองด้วยนะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะผสมประสานกันข้างนอกบ้างในบ้านบ้าง มีอะไรก็จะมาเม้าท์มอยหอยสังเหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจดีๆค่ะบ๊ายบายค่ะ